แต่ถ้าเป็นถือในงานสายงานของฟุตบอลก็คิดว่าทำมาเกือบครบทั้งหมดแล้วก็ปีนี้เริ่มทำงานโค้ชอาชีพเป็นปีที่
อืม
11 แล้ว
ครับ
ซึ่งถ้าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่ตรงนี้แล้วที่ผมคิดนะเนื้อหาคอนเทนต์มันยังไปแปะอยู่ในแพลตฟอร์มเช่นอยู่ใน Facebook อยู่ในคนก็อาจจะเอามาอ่านแล้วก็เสพได้เรื่อยๆ
อืม อืม
และนี่คือสาระลูกหนังกับโค้ชเชน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สาระลูกหนังกับโค้ชเชนนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็น EP 0เนาะเป็นการแนะนำตัวก่อนว่า รายการเนี้ยมี ขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วก็เนื้อหาสาระเป็นยังไงก็ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เชนแล้วครับสวัสดีครับพี่เชน
สวัสดีครับเนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็ สาระลูกหนังกับโค้ชเชนนะครับก็เป็นการคุยทั้งเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการฟุตบอลทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะสำหรับ EP 0เนี่ยก็อยากให้พี่เชน เริ่มจากแนะนำตัวก่อนครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับโค้ชเชนครับประสบโชค โชคเหมาะครับเป็นผู้สอนระดับ Pro License นะครับแล้วก็เป็นผู้สอน ระดับ Goalkeeper Level 2ครับ
ผ่านงานโค้ชมา เยอะไหมพี่
โอ้คิดว่า ทำมาครบเกือบหมดแล้ว
ครับ
ขาดนิดเดียวก็ยังไม่ได้ทำประเภทพวกงานที่เป็น หมอนวดหรือว่าอะไรลักษณะแบบนั้นเราไม่ชำนาญแต่ถ้าเป็นถือในงานสายงานของฟุตบอลก็คิดว่าทำมาเกือบครบทั้งหมดแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วถ้านับปีเนี่ยก็ปีนี้เริ่มทำงานโค้ชอาชีพเป็นปีที่
อ๋อกายภาพครับ ครับ อืม
11 แล้ว
ครับ
นะครับ
คอนเทนต์เนี้ย ทำมีเนื้อหาอะไรบ้าง
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของเสาสาระกับโค้ชเชนมันมาจาก
ครับ
การที่ อยู่มาวันนี้เมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ ถ่ายทอด องค์ความรู้ในสิ่งที่เราเรียนมาอย่างไงว่าเราผ่าน
ครับ อืม
การเพราะพูดถึงในระดับวิชาการก็เราก็เรียนจนจบปริญญาเอกเนาะได้มีโอกาสได้ทุนในการทำ
ครับ
postdoc
ครับ
ใครที่อยู่ในแวดวงวิชาการก็คงรู้อยู่แล้วว่าการได้ทุน postdoc มันไม่ง่าย
ใช่
มันก็ต้องเป็นระดับที่เป็นการทำวิจัยที่ลึกซึ้งเพิ่มมากขึ้นจากระดับปริญญาเอก
ครับ อืม
นะครับ นอกจากประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนทางด้านวิชาการนะครับ เราก็ตอนนั้นเราก็จบ Pro License แล้ว
ครับ
นะครับรวมถึงณขณะนั้นเราก็ถือว่าเป็นโค้ชคนเดียวในเมืองไทย
ครับ
นะครับแม้ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ก็คือเป็นโค้ชคนเดียวในเมืองไทยที่เป็น โค้ช Pro License และมีถือ certificate ของ goalkeeper
อืม ครับ
เพราะเราก็คิดว่าเราก็น่าจะ มีองค์ความรู้อะไรพอที่จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้เพราะว่า
ครับ
เก็บไว้ที่ความรู้มันเก็บไว้ที่ตัวเรามันก็ สูญหายไป
อืม ใช่พี่
ซึ่งถ้าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่ตรงนี้แล้วที่ผมคิดนะคือแต่ว่าเนื้อหาคอนเทนต์มันยังไปแปะอยู่ในแพลตฟอร์มเช่นอยู่ใน
อ่า
Facebook อยู่ในคนก็อาจจะเอามาอ่านแล้วก็เสพได้เรื่อยๆ
อืม อืม
โดยเนื้อหาของเสาสาระเนี่ยมันก็เริ่มมาจากการที่เราผมส่วนตัวผมเองผมไม่ค่อยเล่นเรื่องของพวกโซเชียลมีเดีย
ครับ ครับ
ก็พยายามเปลี่ยนตัวเอง
ฮะ
เพราะเราไม่มีพื้นที่
ครับ
นะครับเราก็ไปคิดว่าเราน่าจะต้องใช้พื้นที่ตรงนี้แหละนะครับในการที่จะนำเสนอ
ครับ
ก็เริ่มจากการที่เราเริ่มเขียนมันทุกๆวันเสาร์
อืม
นะครับเสาร์ละ1เรื่อง1เรื่องโดยจะใช้แรงบันดาลใจจาก
ครับ
เนื้อหา
อืม
ที่ เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
อยู่ณขณะนั้นเวลานั้น
อืม
นะครับแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้กับคนที่
ครับ
สนใจนะครับ
ก็ถ้าใครนะครับที่สนใจในเรื่องของสาระลูกหนังซึ่งเป็นเรื่องที่ผมบอกว่าต้องเอาไปใช้ได้จริงด้วยนะเอาไปใช้ได้จริงด้วยแล้วก็เป็นข้อมูลความรู้ที่ดีนะครับก็ติดตามกันได้นะครับที่สาระลูกหนังกับโค้ชเชนนะครับทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ติดตามกันใน EP หน้าว่าเราจะมาเอา อะไรมานำเสนอนะครับผมเจอกันใน EP หน้าครับ
และนี่คือสาระลูกหนังกับโค้ชเชน